ว่าที่เจ้าบ่าว
วันนี้ก็เอาอัปเดตนิดนึง
ครับ
ครับ
ว่าแบบมีความเคลื่อนไหวคืบหน้าอะไรที่พอจะบอกได้ไหมเอ่ย
<laughs> เออ
เออใช่
<laughs> เออ
คือตอนนั้นบอกว่าช่วงแต่ยังไม่ได้บอกว่าระบุ
ใช่ครับจริงๆตอนนี้ก็ยังไม่ได้ระบุเพราะว่าล่าสุดก็คือขอฤกษ์มาแล้วแล้วก็ได้มาแล้วแล้วก็ กำลังดูคิวงานทั้งคู่ให้มันพอดีแล้วก็เลือกช่วงเวลาที่มันเหมาะสมที่สุดเพราะว่าทางของน้องอ่ะต้องเชิญทาง ญาติๆต่างประเทศมาด้วยก็เลยต้องวางแผนกันค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันครับผมเพราะว่าก็หลายคนอยู่อะไรอย่างเงี้ยใช่ก็วางแผนกันอยู่
เลิกมีหลายวันนะคะหรือว่าไง
ครับ
เลิกได้มาหลายวันไหม
เลิกได้มาใช่ครับมีหลายวันใช่
เออก็ต้องรอหลายๆอย่าง
ก็ต้องรอใช่วางแผนตอนนี้อยู่ในขั้นวางแผนแล้วก็ ส่วนเรื่องต่างๆเรื่องสถานที่เรื่องชุดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูกันไปเรื่อยๆ
คร่าวๆมันน่าจะเป็นต้นปีกลางปีหรือปลายปีอะไรอย่างเงี้ยปีหน้าอะไรอย่างเงี้ย
คือฤกษ์อ่ะมีกลางปีกับปลายปีใช่ก็ช่วงนั้นก็น่าจะถ่ายละครเสร็จกันหมดแล้วทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ก็รีบถ่ายละครเร่งถ่ายละครให้มันให้เสร็จไปโดยสมบูรณ์แล้วก็หลังจากนั้นนั่นแหละเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน
เออ พอไหมคะว่าจะกลางปีหรือปลายปี ณตอนนี้ในใจ
<laughs>
ในใจในใจ
เรามีในใจแล้วแต่ว่าเรา เดี๋ยวรอมั่นใจอีกทีแล้วเดี๋ยวผมบอกแน่นอนแหละ
เสื้อผ้าหน้าผมนะคะแบบมีคอนเซ็ปต์อะไรพอจะบอกได้ไหมเอ่ย
เสื้อผ้าหน้าผมแบบจริงๆคอนเซปต์เราอะอยาก ง่ายๆง่ายๆที่สุดเลยง่ายๆที่สุดแล้วก็ คงจะเป็นงานที่น่ารักน่ารักแหละคงไม่แบบเวอร์วังอลังการอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวดูอีกทีครับผม
ค่ะก็เชิญพี่ๆสื่อแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แน่นอนแน่นอนครับก็ต้องให้พื้นที่พี่ๆอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วก็แฟนๆด้วย
ค่ะหลายคนบอกว่าราศีว่าที่เจ้าบ่าวว่าที่เจ้าสาวจับอะไรเงี้ยน้องคิมบอกงานล่าสุดก็สวยหล่ออะไรเงี้ย
อ๋อขอบคุณมากครับก็คงเป็นด้วยความสมบูรณ์ทาง เขาเรียกว่าอายุอ่ะผมว่า <laughs> มันถึงวัยแล้ว <laughs> เออก็สมควรแล้วถึงเวลาแล้วอะไรอย่างนั้น
อย่างนี้เวลาไปเจอใครตามงานต่างๆเนี่ยคนถามเยอะไหมคะว่างานแต่งเรายังไงอะไรเงี้ย
เออ
ใช่ถามเยอะถามเยอะผู้ใหญ่ในกองแบบพี่ๆนักแสดงอะไรถามกันหมดเลยแล้วก็ทางน้องคิมก็ได้เจอกับเพื่อนๆแล้วก็เพื่อนที่แต่งงานไปแล้วบ้างอะไรเงี้ยก็ได้ไปถามปรึกษาว่าแบบเออมีใครให้ปรึกษาอีกไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูไปเรื่อยๆครับ
พอได้ฤกษ์มาแล้วเงี้ยความตื่นเต้นมันมีขึ้นมากขึ้นไหมครับหมาก
มี มี มีครับเพราะว่าเรามันอีกไม่กี่เดือนเองอ่ะ
เออ
มันพูดเป็นเดือนแล้วตอนเนี้ย
อุ้ย
<laughs> เออมันก็เลยแบบเออใจเต้นนิดหน่อย
แต่ว่ามีในพวกแบบชุด reference อะไรต่างๆ
ใช่ก็ดูไปเรื่อยๆน้องก็เปิดทุกวันเลย
จริงเหรอ
ใช่เปิดให้ดูว่าแบบนี้ดีไหมเพราะว่าชุด น้องอะเคยสวมชุดแต่งงานมาแล้วหลายรอบในละครหรือว่าถ่ายแบบอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันจะเลือกยากแล้วอันไหนที่แบบเหมาะกับน้องจริงๆที่เขาอยากใส่จริงๆอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าคิมก็มีความเห่อเหรอ
เขาก็เห็นมาเยอะไง เฮอมากเฮอมากใช่ใช่ก็
หรอ
เราก็อยากให้เขาสวยเราก็ไม่ขัดเขาหรอกเขาอยากได้อะไรเราก็ตามนั้น
อืม
แล้วชุดเจ้าบ่าวอ่ะ
ในเรื่องของสถานที่ล่ะคะได้ลงตัวหรือยัง
สถานที่ยังไม่ลงตัวครับก็ดูไปเรื่อยๆอย่างที่บอก
ชุดเจ้าบ่าวนี่เขาให้เราเลือกเองไหมคะหรือว่าเขาก็อยากจะให้เราไปในทางที่เดียวกับเขา
เห็นละ
ชุดเจ้าบ่าวเหรอก็คงต้องไปในทางทิศทางเดียวกันเนาะก็เราก็ดูไว้บ้างแล้วครับ อืม
เห็นล่าสุดไปช่วงนี้อยู่โอมากาเสะแล้วก็มีแคปชั่นหนึ่งบอกว่าแฟนสวยจังอะไร
ชมแฟน
อยู่ชมแฟนอันนั้นคือนานๆทีเจอหรือไง
มันอารมณ์ไหนยังไง
อันนั้นคือแกล้งเขาจะแกล้งเขาแบบเราเอามือปิดหน้าเขาไงแล้วเราก็บอกว่าแฟนเราสวยมากอะไรอย่างเงี้ยก็แกล้งเขาเฉยๆครับผมก็นานๆน่ะนานๆได้มากินข้าวมื้อเย็นด้วยกันทีเพราะว่าช่วงนี้สองคนก็ถ่ายละครสองเรื่องเลยน้องเพิ่งปิดกล้องไปเรื่องนึง เพราะฉะนั้นก็นั่นแหละพอจะมีเวลาได้เจอกันบ้าง
แล้วจริงๆแฟนเราสวยไหมคะ
สวยอยู่แล้ว เลือกไม่ผิดมั่นใจมาก
เฮ้ย
โอ้ สวยขึ้นทุกวัน
<laughs> สวยขึ้นทุกวันครับน่ารักขึ้นทุกวัน
แล้วได้บอกคิมอย่างนี้บ้างไหมคะหรือว่าอยู่กันก็แกล้งกันได้บอกนางไหม
ก็แกล้งกันอยู่กันก็แกล้งกันแล้วก็ ก็ชมด้วยเวลาเขาออกงานแต่ละทีเวลาไปไหนอะไรเงี้ยเราก็ชมเราเห็นรูปแฟนคลับแท็กมาไงเราก็จะส่งไปส่วนตัวว่าเฮ้ยวันนี้สวยจังอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวแล้วก่อนออกงานเขาไม่ได้มีถ่ายมาบอกให้ดู
ส่ง
ไม่ปกติเราก็อยู่ในกองถ่ายไงเขาก็แบบไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยเขาก็พอผมในเห็นในคนแท็กมาก็เลยแบบโอ้ว้าวสวยจังอะไรอย่างเงี้ยก็ชมเขา
ก่อน อันนี้เป็นแบบ
เวลาที่เราชมเขาอะคิมเขาเชื่อว่าเราชมจริงๆหรือเขากลัวว่าเราแกล้ง
ผมก็ไม่รู้อันนี้ต้องไปถามเขาเอง <laughs> เออ
แต่ว่ามันมาจากใจ
มาจากใจมาจากใจสวยจริงสวย
เพราะว่าหมากชอบแกล้งไงเขาจะแบบเอ๊ะพี่หมากพูดจริงพูดเล่นอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ผมเป็นคนปากตรงกับใจนะ
อืม
เออ
ค่ะ
<laughs>
ถามไม่ถูกเลยไม่ใช่
เออ
เออ
เปิดนะแต่ว่า
อย่างเอาเขาไปออกอ่ะ
หมากเป็น FC คิมเหรอคะ
หืม
เป็น FC ไงแบบคอยตาม
แบบคอยติดตามหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบ
บอกให้กำลังใจ
แน่นอนแน่นอนแน่นอนเราก็ต้องดูผลงานของเขาตลอดอยู่แล้วเวลาเขาทำงานอะไรถ่ายหนังสืออะไรหรือไปงานอะไรเราก็ตามดูอยู่แล้ว
ดูความคืบหน้าอะไรอย่างเงี้ย อืม
อย่างงานล่าสุดที่เขาไปเจอพี่แจ็คสันเป็นยังไงคะ
มีเล่าให้
อิจฉา อิจฉาอยากไปเจอพี่แจ็คสันบ้าง <laughs> เขาไม่ได้อวดแต่แฟนคลับอวดกันเต็มเลยแท็กบอกว่ามาเอาคิมกลับบ้านมาเอาคิมกลับบ้านอะไรเงี้ยพาคิมกลับบ้าน
เขามาอวดเราไง คือเราเห็น
เราอยู่ในกองละครไงเราก็แบบอยากไปอ่ะ
เราเห็นเขาเป็นไงคะ moment ได้อยู่กับพี่แจ็คสัน
น่ารักดีผมเอาจริง น้องสวยมากเลยวันนั้นอ่ะใช่ผมที่ผมส่ง่บอกอ่ะนั่นแหละน้องคือวันนั้นน้องสวยมาก
นี
ด้วยออร่าอะไรต่างๆ
ภูมิใจเหลือเกิน
ที่
<laughs>
แฟนเราสวย
ใช่ที่แฟนเราสวย
แล้วคิมภูมิใจหมากไหมคะแบบหล่อแฟนเราหล่ออะไรเงี้ย
<laughs> <laughs> ไม่รู้
เขาเคยชมหมากว่าพี่หมากหล่อจัง
เขาไม่เคยชมเขาไม่เคยไม่เคยไม่เคย
น้อยไหมน้อยใจไหมน้อยใจ
กลัวไม่เขาคงกลัวเราแบบ ทำตัวไม่ถูกไง
อ๋อแบบไปไม่ถูกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
<laughs> เราก็ไปไม่ถูกมาชมอะไรตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
อย่างตอนที่ไปเจอพี่แจ็คสันเขามาเล่าให้เราฟังอีกไหมคะนอกจากหลังจากวันที่เราออกจากกองถ่ายแล้ว
เล่าว่าสนุกมากเล่าว่างานวันนั้นสนุกมากเพราะว่าเขาเจอเพื่อนด้วยเจอมิวเจออะไรเจอคนที่รู้จักเยอะแล้วก็นั่นแหละเฮฮากันสนุกมากแล้วก็บอกว่า พี่แจ็คสันก็น่ารักดีน่ารักดีครับหล่อหล่อ
ภูมิใจในตัวแฟนไหมคะแบบแฟนเราแบบกระทบหลายคนดังระดับโลกหลายคนเหมือนกัน
หลายคนแล้วนะ
ถึงบอกไงอิจฉาไม่ได้ไปเนี่ย
เออ
<laughs> ติดละครนะ
ไม่งั้นเราไปแล้วเนาะ
ค่ะ
ตรงนี้ก็คือถ่ายละครแน่น
ครับ 7 วันเลยครับ7 วันใช่
เพื่อเคลียร์คิวจะแต่งงานใช่ไหมครับก็เลยเร่ง
2เรื่อง ใช่ก็ เร่งๆทางใช่ <laughs> ใช่
ค่ะ
โอเคใช่ไหมคะแบบว่ามันไม่ค่อยได้มีเวลาเจอกันเห็นบอกว่านาน
เราเจอกันทุกวันเราเจอกันทุกวันครับแต่ว่าก็คือแบบอย่างที่บอกก็คือช่วงเวลาส่วนตัวแบบไปดินเนอร์อะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างน้อยลงเท่านั้นเองแต่ว่าเจอกันทุกวัน
ๆน้อยลง
ค่ะ
ครับ
ๆแล้วตัวน้องเองล่ะครับ
ถามเรื่องความคืบหน้ากระเป๋าน้องนิดหนึ่งเหมือนเขาจะยังแบบ
ขออนุญาตอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องกระเป๋าเนาะว่าให้กำลังใจเยอะไหมแล้วความคืบหน้าอะไรเงี้ย
โหมันเรื่องมันผ่านมานานแล้วอ่ะเราก็อย่างที่บอกอะอะไรมันจะเกิดมันก็เกิดไปแล้วแล้วก็ ถือว่า อย่าไปเขาเรียกว่าอะไรผมก็บอกไปว่าบอกว่าเฮ้ยมันจบไปแล้วแหละอย่าไปต่อกรรมหรือว่าใครทำอะไรไว้ก็คงต้องได้แบบนั้นจริงๆผมก็
อืม
ให้กำลังใจได้แค่นี้
อย่างพี่แอนน้องหมากก็สนิทด้วยอะไรเงี้ยให้กำลังใจแกเยอะไหมคะ
เรารู้ข่าวมาก่อนหน้าแล้วเราก็ไม่กล้าพิมพ์อะไรเข้าไปตอนในช่วงนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แต่ให้กำลังใจอยู่ไกลๆครับผมเดี๋ยววันหนึ่งได้เจอเดี๋ยวคงต้องพูดกันครับ
เป็นฝ่าย support
ไปก็เราส่งน้องไปให้กำลังใจแล้วเรียบร้อยไงคือเขาก็เจอกันบ่อยอยู่นะช่วงหลังๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คุยกันแล้วครับ
แล้วก็บอกน้องคิมไหมคะระแวดระวังแต่เขาก็ระแวดระวังของเขาอยู่แล้วเนาะหลังจากเกิด
ใครครับน้องเหรอ
แบบว่าให้น้องระวัง
ใช่น้องหลังจากที่เกิดเรื่องคือ
ติดกล้องวงจรปิดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ทางคอนโดก็ติดกล้อง ไม่ให้ใครเข้าห้องไม่ให้ใครทำความสะอาดถูบ้านเองซักผ้าเองล้างห้องน้ำเอง
เอ็นดู
ทำเองทุกอย่างเปลี่ยนว่าปูที่นอนเองหมดเลยก็คือแบบ ก็คือไม่ให้ใครเข้าห้องแล้วอะ
เราก็เห็นใจแฟนเรากลายเป็นเหนื่อย
เราก็เลยต้องทำด้วย
เอ้า
<laughs> เราก็ไปช่วยเขาทำด้วย
เออ
ใช่ใช่อะไรอย่างนั้น
หน้าที่เราอะไรคะ
หน้าที่เราเหรอ ดูดฝุ่นล้างจานถูบ้านอะไรที่ใช้กำลังอ่ะผมหมดเลยขับห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ที่เห็นในโฆษณาก็คือเป็นพ่อบ้านที่โฆษณาเราคู่กันเป็นพ่อบ้านเลย
ของจริง <laughs> ของจริงของจริงซักผงซักผ้าอะไรอ๋อแต่เขาซักผ้าเองใช่
เขาชมไหมคะว่าเนียบ
ฮะ
เขาชมไหมคะว่าเนียบระเบียบมาก
ไม่ค่อยชมหรอก <laughs> ไม่ค่อยชมหรอกแต่ว่าก็ช่วยๆกันถือว่าแบ่งเบาหน้าที่กันไป
ถือว่าเป็นการเตรียมตัวล่วงหน้า
สนุกดีมันก็ถือว่าเป็นได้ใช้เวลาที่อยู่ด้วยกัน แบบมีคุณภาพอ่ะเราก็ช่วยกันทำความสะอาดได้อยู่ด้วยกันคุยกันเล่นกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม โอเคครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ถ่ายรูป